สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเฉลยใบงานวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องทศนิยมซ้ำนะคะ เป็นใบงานที่ 2 บทที่ 2 นั่นเอง เขาบอกว่าใบงานนี้เนี่ยให้เราเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วน โดยทศนิยมซ้ำที่เขาให้มาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเวลามันกระจายเนี่ยกระจายเป็นแบบไหน ถ้าเรารู้แล้วว่ามันกระจายเป็นแบบไหน เราถึงจะสามารถจัดการให้มันอยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ โดยการดูจากจุดอย่างเช่นทศนิยมนี้อ่านว่า 0.22 ซ้ำนั่นเอง แสดงว่าซ้ำที่เลขอะไรคะ เลข 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเรากระจายเนี่ยมันก็จะได้เป็น 0.222 ไปเรื่อยๆ คำว่าจุด 3 จุดเนี่ยหมายถึงว่าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกมาดูข้อที่ 1 กันเลย ขั้นตอนแรกก็คือให้เราเนี่ยกำหนดก่อน กำหนดเป็นตัวแปร x y z a b c อะไรก็ได้ ในที่นี้เขาให้เราเป็น a เนาะ a เท่ากับ 0.22 ซ้ำ ดังนั้นเมื่อเขียนกระจายมาให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำก็คือจะกลายเป็น 0.222 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ดังนั้น a ของเราเนี่ยก็คือ 0.22 ไปเรื่อยๆ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยให้เป็นสมการที่ 1 นะ และทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องทำยังไงต่อ ให้ไปดูก่อนค่ะว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำซ้ำกี่ตัว อันนี้คือซ้ำ2ตัวเดียว ดังนั้น ถ้าซ้ำตัวเดียวเนี่ยให้เอาสมการที่ 1 คูณด้วย 10 เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไมต้องคูณด้วย 10 นะคะ พอคูณด้วย 10 ปุ๊บ 10 คูณกับ a ก็เป็น 10a 10 คูณกับ 0.222 ไปเรื่อยๆ ก็คือคูณ 10 เนี่ยจุดทศนิยมจะเลื่อนถอยหลัง 1 ครั้งใช่ไหมคะ ดังนั้น 1 ตำแหน่ง ดังนั้นก็กลายเป็น 2.22 ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ดังนั้นให้อันนี้เป็นสมการที่ 2 ซะ จะเห็นว่าสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เนี่ยจะมีตัวซ้ำก็คือไอ้จุด2222 ไปเรื่อยๆตรงเนี้ยเขาให้ถือว่ามันเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเราลบกันแล้วมันจะหาย โอเคไหม ดังนั้นเราก็เลยเอาสมการที่ 2 ตั้ง ลบด้วยสมการที่ 1 สมการที่ 2 ฝั่งซ้ายมี 10a ลบกับสมการที่ 1 ฝั่งซ้ายก็คือ 1a ก็เหลือ 9a นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปสมการที่ 2 ฝั่งขวาก็จะมี 2.222 ไปเรื่อยๆ สมการที่ 1 ฝั่งขวาก็จะมี 0.222 ใช่ไหม ดังนั้นไอ้ 2.2 ไอ้0ไอ้จุด2222 เนี่ยมันจะลบกันหายทันที ดังนั้นเหลือแค่2ลบ0ก็เหลือ 2 นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการ a เดียว a ก็คือทศนิยมซ้ำของเรานั่นเอง ก็ตั้ง 2 ไว้ อย่าให้9มาหารนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ได้แล้วว่า เฮ้ย ทศนิยม 0.222 เนี่ย หรือ 0.22 ซ้ำเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน9นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 0.7171 ซ้ำเด็กๆคิดในใจเลยว่าซ้ำ2ตัวใช่ไหมถ้าซ้ำ2ตัวเนี่ยแสดงว่าต้องคูณด้วย100ละ แต่ว่าก่อนที่จะคูณเนี่ยกำหนดก่อนว่าให้ a เนี่ยเท่ากับ 0.7171 ซ้ำใช่ไหมก็กระจายมาเป็น 0.7171 ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ พอทีนี้พอมันไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กๆก็บอกว่าเฮ้ยมันซ้ำ2ตัวนะ เราต้องเอาสมการที่1เนี่ย สมการเนี้ยสมการทศนิยมซ้ำเนี่ยคูณด้วย100พอคูณด้วย100ปุ๊บฝั่งซ้ายก็จะเป็น a คูณกับ100ก็เป็น 100a ฝั่งขวาก็จะกลายเป็น <coughs> คูณด้วย100ทศนิยมจะเลื่อนถอยหลัง2ครั้ง ก็จะกลายเป็น 71.7171 ไปเรื่อยๆ ไอ้ 7171 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันซ้ำกับตรงนี้ ลบกันหาย ดังนั้นเอาสมการที่2ตั้ง ลบด้วยสมการที่1 ลบกันแล้วจะเหลือ 100a ลบ a 1a ก็กลายเป็น 99a ฝั่งนี้ก็คือ 71 ลบ0ก็เหลือ 71 นั่นเอง โอเคไหมคะ ถ้าต้องการ a เดียวก็เท่ากับ 71 หารด้วย 99a ของเราคืออะไร 0.71713 นั่นเอง โอเคไหมคะ ง่ายมากๆเลยต่อไปมาดูข้อที่2 เอ้ย ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่าให้เขียนให้ 0.3563563 เนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วน ขั้นแรกเนี่ยกระจายก่อน 0.356563 เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 356 356 356 ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย a ของเราจะมีค่าเป็น 3.356 นั่นนี่ ใส่0ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ต้องเข้าใจว่ามันคือตัวเลขหน้าจุดคือเลข0บางทีเขาก็ไม่ใส่ เขาจะอ่านว่าจุด356 356 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ โอเคไหมคะ ในนี้เด็กๆคะ มันซ้ำ3ตัวถูกไหม ดังนั้นสมการที่1ตรงนี้ต้องคูณด้วย 1,000 นั่นเอง พอคูณ 1,000 เนี่ยทศนิยมเลื่อนถอยหลัง 3 ตำแหน่งนะคะ ก็เลื่อนไป 1 2 3 กลายเป็น 356.356356 ไปเรื่อยๆ ไอ้ตั้งให้เป็นสมการที่2ก่อน ไอ้356 356 เนี่ยมันลบกันหายถูกไหม ดังนั้นเราก็เลยเอาสมการที่1ตั้ง ไอ้สมการที่2ตั้งลบด้วยสมการที่1 ฝั่งซ้ายคือ 1,000a ลบด้วย 1a ก็เหลือ 999a ฝั่งขวา 356 ลบกับตรงนี้ ตรงนี้คือเลข0เนาะ ก็เหลือ 356 จุด356 จุด356 เนี่ยลบกันหาย ดังนั้นมันไม่มีแล้ว ไม่มีที่เหลือ ดังนั้นถ้าต้องการ a เดียวก็ตั้ง 356 ไว้ หารด้วย 999 นั่นเอง ซึ่ง a ของเราก็คือ 0.3563563 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือ 356 ส่วนด้วย 999 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เขาบอกว่าจงเขียน 2.477 ซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วน 2.477 ซ้ำเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยกระจายก่อนกำหนดให้ a เท่ากับ 2.477 ซ้ำใช่ไหมดังนั้น a ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 2.4777 ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆคะมันซ้ำ1ตัว ดังนั้นสมการที่ 1 ตรงนี้ต้องคูณด้วยเลข 10 นั่นเอง คูณด้วย 10 10 คูณ a ก็เป็น 10a 10 คูณ 2.4777 จุดทศนิยมเลื่อนถอยหลัง 1 ตำแหน่งกลายเป็น 24.777 ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ข้อนี้เนี่ยมันแปลกๆ ลองมาดูกันนะ ให้เอาสมการที่ 2 ตั้งลบด้วยสมการที่ 1 ฝั่งซ้ายไม่มีปัญหา 10a ลบ 1a ก็เหลือ 9a ต่อฝั่งขวาเนี่ย 24.7 อ่ะ เดี๋ยวโทษให้ดูนะ ลบด้วย 2.477 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เหมือนกันตรงนี้ ลบกันไอ้777 ข้างหลังเนี่ยมันหาย อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน 777 ข้างหลังเนี่ยมันหาย แต่7ลบ4ตรงนี้เหลือ 3 ใช่ไหม4ลบ2เหลือ 2 20 ไม่มี กลายเป็น 22.3 นะ เด็กๆลบดีๆนะ ห้ามลืมนะ อ่ะ ทีนี้ <coughs> ดังนั้นฝั่งซ้ายเนี่ย <coughs> ลบได้ 9a ฝั่งขวาลบได้ 22.3a ถ้าต้องการ a เดียวก็ย้าย 9 ไปหาร ทีนี้เด็กๆคะจะเห็นว่าตัวข้างบนเนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม ยังเป็นทศนิยมอยู่ ดังนั้นจุดต้องเลื่อนทศนิยมถอยหลัง1ตำแหน่ง ถ้าเลื่อนทศนิยมถอยหลัง1ตำแหน่ง ส่วนตัวส่วนข้างล่างต้องเพิ่มเติม0 1ตัว กลายเป็น 223 ส่วนด้วย 90 นั่นเองนะคะ <coughs> ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะ ต่อไป ข้อที่4อ๋อไม่ใช่ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เขาบอกว่าจงเขียน 6.9191 ซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนกำหนดก่อน a เท่ากับ 6.9191 ซ้ำ ต่อไปกระจาย 6.9191 ซ้ำใช่ไหมแสดงมันต้องเป็น 9191 ไปเรื่อยๆเนาะกำหนดให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไปสมการที่ 1 ต้องคูณด้วยอะไรไปดูก่อนว่าซ้ำกี่ตำแหน่ง ซ้ำ2ตำแหน่งดังนั้นคูณด้วย 100 คูณด้วย 100 ฝั่งซ้าย 100 คูณ a ก็เป็น 100a ฝั่งขวา 100 คูณทศนิยมตรงนี้จุดเลื่อนถอยหลัง 2 ตำแหน่งกลายเป็น 691.9191 ไปเรื่อยๆ โอเคไหมคะ ตั้งให้เป็นสมการที่ 2 ซะ ต่อไปเอาสมการที่ 2 ตั้ง ลบด้วยสมการที่ 1 จะเห็นว่าเด็กคะ 9191 เนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหมจุดทศนิยมซ้ำข้างหลังเนี่ยเรื่อยๆไม่รู้จบ ดังนั้นไม่มีปัญหาละ ฝั่งซ้าย 100a ลบ a ก็เหลือ 99a ฝั่งขวา 691 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ 685 นั่นเอง ถ้าต้องการ a เดียวก็ตั้ง 685 ไว้ ย้าย 99 ไปหารนั่นเอง ได้แล้ว ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 จงเขียน 0.534343 ให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะมาดูกัน ข้อนี้เนี่ยซ้ำ2ตัวนะ เวลาเขียนเขียนดีๆ กระจายให้เป็น 0.534 ตัวต่อไปต้องเป็นเลข 5 ไหม ไม่นะ เพราะเลข 5 ไม่ได้ซ้ำต้องเป็นเลข 3 4 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไปสมการที่ 1 ต้องถูกคูณด้วยอะไร ไปดูก่อนว่าซ้ำกี่ตำแหน่ง ซ้ำ2ตำแหน่งใช่ไหมดังนั้นคูณด้วย 100 100 คูณฝั่งซ้ายก็เป็น 100a 100 คูณฝั่งขวาจุดทศนิยมเลื่อนถอยหลัง 2 ตำแหน่งก็เป็น 53.4343 ไปเรื่อยๆ ตั้งให้เป็นสมการที่ 2 นะคะ ต่อไปสมการที่ 2 ตั้งลบด้วยสมการที่ 1 สมการที่ 2 ตั้งลบด้วยสมการที่ 1 ฝั่งซ้ายลบง่าย 100a ลบ a เหลือ 99a แต่ฝั่งขวานี่ทำยังไงเอาไปทดนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกังวลทดได้ 53.43 เวลาลบทศนิยมเนี่ย ตั้งจุดให้ตรงกันจะได้ไม่สับสนเนาะ 0.5343 ไปเรื่อยๆ เด็กจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกันไอ้3 4 3 ใช่ไหมดังนั้นมันลบหายแน่นอน แต่ส่วนข้างหน้าเนี่ยลบยังไงอะ4ลบ5ไม่ได้กระจายไป 14 ลบกันเหลือ 9 อันนี้เหลือ 52 เนาะ52 ดังนั้นได้ 52.9 นะคะ 52.9 ถ้าต้องการ a เดียวก็ตั้ง 52.9 ไว้ ย้าย a มาเอ้ย้าย 99 มาหารก็กลายเป็น 52.9 ส่วนด้วย 99 อ่ะ เด็กๆ คะ เลื่อนจุดถอยหลัง 1 ครั้ง เติม 0 1 ตัวนะคะ จะได้เป็นจำนวนเต็มเนาะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 1.72443 อ่ะกำหนดให้ a เท่ากับ 1.2774 เอ้ยจุด272จุด1โอ้ยเอาใหม่ 1.72443 นะคะ กระจายนิดหนึ่ง 1.724 ต่อไป 7ไหม2ไหมไม่นะ ต้องเป็นเลข 4 เพราะ 4 3 ตัวเดียว จุดจุดจุดไปเรื่อยตั้งให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไปต้องคูณอะไร ซ้ำ 1 ตัวใช่ไหมล่ะ คูณ 10 a คูณ 10 ก็เป็น 10a 10 คูณ 1.7244 ไปเรื่อยๆสูตรทศนิยมเลื่อนถอยหลัง 1 ตำแหน่งกลายเป็น 17.2424 นะคะ ไปเรื่อยๆด้วยนะ ตั้งให้เป็นสมการที่ 2 ต่อไปเอาสมการที่ 2 ตั้ง ลบด้วยสมการที่ 1 10a ลบ a เหลือ 9a ฝั่งนี้ฝั่งขวา 17.24 อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน 17.242อ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่จุด2444ไปเรื่อยๆนะลบกับ 1.7244 ไปเรื่อยๆไอ้444เนี่ยหาย แต่ตรงเนี้ยตรงลบ4ลบ2เหลือ2 2ลบ7ไม่ได้กระจายเหลือ5ใช่ไหม อันนี้เหลือ6 6ลบ1เหลือ5กลายเป็น 15.52 ต้องการ a เดียวตั้ง 15.52 ไว้ ย้าย9ไปหารเฮ้ยแต่ว่าข้างบนยังเป็นทศนิยมอยู่เลื่อนถอยหลัง2ตำแหน่ง ถ้าตรงนี้เลื่อนถอยหลังเลข2เลื่อนถอยหลัง2ตำแหน่ง ข้างล่างก็ต้องเพิ่ม0กี่ตัว2ตัวนั่นเองนะคะต่อไปข้อสุดท้าย 5.426 426 ซ้ำ ให้เด็กๆเนี่ยกำหนดให้ a เท่ากับ 5.426 426 ซ้ำก่อนดังนั้น 5.426 กระจายนิดหนึ่งตัวต่อไปต้องเป็นเลข426 426 ไปเรื่อยๆตั้งให้เป็นสมการที่1นั่นเองนะคะพอเป็นสมการที่1แล้วสิสมการที่1ต้องคูณด้วยอะไร ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ถ้าซ้ำ3ตำแหน่งต้องคูณด้วย 1,000 คูณด้วย 1,000 1,000 คูณ a เป็น 1,000a 1,000 คูณ 5.426 426 ไปเรื่อยๆจุดทศนิยมเลื่อนถอยหลัง3ตำแหน่งกลายเป็น 5,426.426426 ไปเรื่อยๆนะคะกลายเป็นสมการที่2ต่อไปตั้งสมการที่2ลบด้วยสมการที่1สมการที่2ลบด้วยสมการที่1ฝั่งซ้ายไอ้ตรงนี้ 1,000 นะเดี๋ยวลบนิดนึงเขียนผิด อันนี้ 1,000a 1,000a ลบ a ก็เหลือ 999a นะคะต่อไป 5.426 เฮ้ย426นี้มันลบกันหายนะดังนั้นเหลือแค่ 5,426 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่เอ่ย 5,421 ต้องการ a เดียวก็ตั้ง 5,421 ไว้หารด้วย 999 นั่นเองเสร็จแล้วค่ะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ การทำทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนั่นเองเด็กๆจะสังเกตเห็นอะไร อ่ะมาดูทีละข้อได้ไหมอ่ะดูนะ เด็กๆคะข้อที่1เนี่ยซ้ำ1ตัว ส่วน9สังเกตนะ ส่วน9แล้วก็เอาตัวเลขตรงเนี้ยมาส่วน9ด้วยอ่ะดูข้อที่2ข้อที่2ซ้ำ2ตัวส่วน99มองเห็นอะไรหรือยังตรงนี้ก็เป็น71นะส่วน99อ่ะต่อไปมาดูข้อที่3ข้อที่3ซ้ำ3ตัวส่วน999เป็น356ส่วน999เห็นอะไรหรือยัง เอาดูแค่นี้ก่อน เด็กจะเห็นว่าข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ย ถ้าซ้ำ1ตัวส่วนด้วย 9 ซ้ำ2ตัวส่วนด้วย 99 ซ้ำ3ตัวส่วนด้วย 999 ใช่ไหม ดังนั้นถ้ามันซ้ำทุกตัว ให้เด็กๆเนี่ยเอาตัวที่ซ้ำเนี่ยเขียนเลย อย่างเช่น 0.2 ก็ใส่เป็น 2 ส่วนซ้ำ1ตัวใช่ไหม ส่วน 9 เหมือนกัน 0.71713 ก็ใส่เป็น 71 ส่วน 99 เพราะซ้ำ2ตัว เหมือนกัน 0.356 ใช่ไหม แล้วก็ 356 ซ้ำ3ตัวก็ส่วน 999 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 ดูก่อนนะ อย่าเพิ่งใจเย็น ข้อที่ 4 ดูก่อน ข้อที่ 4 เนี่ยมันไม่ซ้ำทุกตัว มันซ้ำแค่ 7 เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าอะไร 223 เนี่ยมันเกิดจากอันนี้ไหม 247 ลบด้วย 24 ไหม ใช่ไหมคะ เท่ากับ 223 เนาะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าหมายถึงเอาตัวทศนิยมที่เอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาลบตัวไม่ซ้ำ จะได้ตัวส่วนข้างบน โอเคไหม ตัวเศษเนาะ ตัวเศษ เนี่ย ตัวเศษโอเคละ อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ดู ตรง 223 เนี่ย เกิดจาก 247 ลบตัวไม่ซ้ำคือ 24 แล้วส่วนข้างล่างคืออะไรอะซ้ำ1ตัว แต่มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งซ้ำ1ตัวใส่ 9 ไม่ซ้ำอีก1ตัวใส่ 0 แค่นี้เอง ง่ายไหม โอ้ น่าจะใช่นะ ลองดูอีก อ่ะ มาลองดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เนี่ย <coughs> ซ้ำ 9 6.91913 ซ้ำใช่ไหม 6.9191 ซ้ำ จริงๆเขาให้เขียนอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อ่ะ ก็คือให้เอา 691 เนี่ย ลบด้วยตัวไม่ซ้ำ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่เลข0ใช่ไหม มันก็เลยต้องลบ ส่วนด้วย เฮ้ย มันซ้ำกี่ตัว เอาตอนตัวซ้ำอ่ะ ไอตัวส่วนเนี่ย ดูแค่ทศนิยม ซ้ำ2ตัวใช่ไหม ส่วน 99 ก็ได้แล้วเนี่ย 208 685 โอเคไหมอ่ะ มาดูข้อที่ 6 เอ้ย ยังไม่ค่อยแน่ใจ มาดูข้อที่ 6 ก่อน ข้อที่ 6 เนี่ย 5 ดูนะ 529 เนี่ย เกิดจาก 534 ลบ 5 ไหม ใช่ แล้วส่วนล่ะ ซ้ำกี่ตัวเอ่ย ซ้ำ2ตัวก็ส่วน 900 เอ้ย 99 แต่ไม่ซ้ำกี่ตัว ไม่ซ้ำ1ตัวก็ใส่0แค่นี้เอง เฮ้ย มันใช่อ่ะ มาดูข้อที่ 7 ข้อที่ 7 1724 ลบด้วย 172 ใช่ไหม ใช่ 5 1552 ไหม ใช่นะ แล้วส่วนล่ะ ตัวส่วนก็คือ ซ้ำกี่ตัว ซ้ำ1ตัวใส่9ไม่ซ้ำกี่ตัว2ตัวใส่0 2ตัว ง่ายมากๆลองดูข้อที่8เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าจริงไหม การ คาดเดาของเราเนี่ยข้อที่8เนี่ย5เดี๋ยวทำตรงนี้5 4 2 6เอาทั้งหมดมาเลยนะ ลบด้วยตัวไม่ซ้ำคือเลขอะไรเลข5ส่วนด้วยอะไรซ้ำกี่ตัว3ตัวใส่9 9 9ใช่ไหมคะ โอ้มันใช่อ่ะดังนั้นอ่ะลองมา ดูนะ อ่ะลองทดสอบ 0.715 715 ซ้ำอ่ะใช้ความรู้สิ ก็คือ715ซ้ำกี่ตัว3ตัวเลยถูกไหมก็ส่วน999แค่นี้เอง ต่อไปถ้าเป็น 0.71515 ซ้ำล่ะ <coughs> ก็จะกลายเป็น715ลบอะไรลบตัวไม่ซ้ำคือเลข7ส่วนด้วยอะไรซ้ำกี่ตัว2ตัวใส่99ไม่ซ้ำ1ตัวใส่0แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะดังนั้น ถ้าเราคล่องแล้วเนี่ยเราไม่ต้อง ไปทำสมการให้วุ่นวาย ให้เราเนี่ย ดูเลยว่าซ้ำกี่ตัว ไม่ซ้ำกี่ตัว อันไหนซ้ำบ้างอันไหนไม่ซ้ำบ้าง ง่ายๆนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันต้องคูณเลขอะไรเลขอะไรต่อไป ลอง ทำด้วยตัวเองดูแบบ ทำวิธีตรงแบบนี้ แล้วก็ไปทำวิธีลัดแบบนี้ว่ามันตรงกันหรือเปล่าถ้ามันตรง ต่อไปใช้วิธีลัดเร็วกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ